สวัสดีครับวันนี้เรามาดูกันนะครับ ยังกัมบิ ML161 นะครับ ปาล์มน้ำมันนะครับนี่ขนาด1เดือน นะครับผมมาตั้งแต่ตอนเล็กๆเลยนะครับ เรามาดูพัฒนาการพร้อมๆกันนะครับ นี่1เดือนนะครับปาล์ม นะครับเอามาตั้งแต่ต้นเล็กๆนะครับ ว่า จะเป็นยังไงนะครับนี่1เดือนนะครับผมมาปลูก นะครับ เอาต้นกล้ามาตอน กล้าพันอายุ7เดือนนะครับ ตอนนี้ หญ้าเริ่มรกนะครับกำลังจะ มาไล่ แผ้วถางนะครับ แปลงนี้ปลูก ระยะ9x9 นะครับ พื้นที่7ไร่ครึ่งผมปลูกได้150ต้นนะครับ ใส่ได้1เดือนตอนนี้ผมใส่ปุ๋ย15 15 15ไปนะครับ ต้นละ200กรัมนะครับ สวยนะครับกำลังสวย ไซส์ขนาดนี้นะครับ ผมปลูกที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ตำบลบางจากนะครับอำเภอเมืองนครศรีธรรมราช นะครับ เป็นอาชีพเสริมนะครับแปลงแรก นะผมเป็นมนุษย์เงินเดือนนะครับ นะต้นพันธุ์ก็เติบโตสม่ำเสมอกันนะครับ ของผมมีทั้งหมด5ร่องนะครับนี่ร่องข้างนอกติดกับ นาข้าวนะครับ ซึ่งผมก็ได้ใช้ตะข่าย นะครับเพื่อป้องกันหนูไว้ นะเบื้องต้น นะครับหนูก็มีนะครับแต่ว่าไม่ได้เยอะมากล่าสุดก็ ยังไม่ทันกัดนะครับผม ดัก ไว้นะครับได้ทั้งหมด4ตัว ใช้เหยื่อM150 นะครับในกรง ได้ทั้งหมด4ตัวเลยดัก2คืน นะครับ สวยนะครับสม่ำเสมอกัน เรามาดูพัฒนาการกันทุกเดือนนะครับว่าเป็นยังไง เดี๋ยวผมใส่ปุ๋ยเสร็จผมก็มานนนะครับผมรอง ก้นด้วยขี้แพะด้วยนะครับขี้แพะซึ่งผมหมักไว้ หมักด้วยพอดอนะครับของ กรมพัฒนาที่ดิน นะครับ ก็ สวยงาม นะครับ สม่ำเสมอสวยงามทุกต้นนะครับแต่หญ้าเริ่มยกรกนะครับ ก็นี่ครับเริ่ม แผ้วถางหญ้าบ้างแล้ว นะครับเริ่มหวดหญ้า นะ ผมใช้วิธีการตัดหญ้านะครับ โดยเครื่องตัดหญ้า แบกนะครับ สบาไหลนะครับ สวยงามทุกต้นนะครับ ผักบุ้งก็ค่อนข้างเยอะนิดนึงแต่ว่า ก็ดีนะครับแต่ไม่ดินมันไม่แข็ง อุดมสมบูรณ์นะครับ ดูนะครับ สวยงามนะครับสวยงามทุกต้น ผักบุ้งเยิ้มเยอะนิดนึงนะครับ ปาล์มน้ำมันพันธุ์ ยังกัมบิ ML161 นะครับ สวยงามนะครับ ลองดูว่าผลตอบแทนผลผลิตเป็นอย่างไรนะครับตรงนี้แปลง นี่นะฮะ สวยงาม สวยงามทุกต้นนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเดือนหน้ามาดูกันนะครับว่า จะเติบโตเป็นยังไงนะครับเราจะติดตามกันจนต้อง มีผลผลิตออกมานะครับว่า ยังกัมบิ ML161 จะให้ผลผลิตเมื่อตอนอายุกี่เดือนนะครับ ผลตอบแทนเป็นอย่างไรบ้าง ขอบคุณครับ